สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมนฤดีสมเวียงนะคะ อยู่บ้านเลขที่ สองศูนย์แปด หมู่แปด บ้านหนองตาด ตำบลตลาดไทร อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ รู้จักผลิตภัณฑ์วีออเซ่จากคุณธนภัทรอยู่สุขหรือกัปตันธนภัทรอยู่สุขของเรานะคะ หรือชื่อเล่นอาจารย์ออสที่เขาเรียกกัน คืออาจารย์ออสนะคะ อาอาจารย์ออสได้แนะนำผลิตภัณฑ์วีออเซ่ให้ดิฉันลองทานมาได้เกือบ หกเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มแรกเริ่มลองทดลองด้วยกันกับท่านอาจารย์ ก็ลองดูว่าจะดีแค่ไหน ปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยสบายบ่อยมากเลยค่ะ เป็นคนป่วยง่าย นิดๆหน่อยๆแพ้อากาศอะไรก็ป่วยแล้วค่ะ หนูจะเกี่ยวกับทอนซิลนะคะ เป็นทอนซิลอักเสบ เจ็บคอ เป็นทีก็อาทิตย์ถึงสองอาทิตย์อะค่ะ ถึงจะหาย แต่พอทานวีออเซ่ไปนี่ก็เกือบหกเดือนแล้วค่ะ ไม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลย ไม่ป่วย ไม่ได้ไปหาคุณหมอเลยค่ะ แล้วก็คนรอบข้างก็ทักว่า เออ เมื่อก่อนเห็นหมูป่วยบ่อย แต่ตอนนี้หมูไม่ป่วยแล้ว หมูไปกินอะไรมา ก็แนะนำเพื่อนพี่ ญาติพี่น้องพ่อแม่คนที่รู้จักคนที่รักเรา แนะนำให้เขาทานค่ะ ผลิตภัณฑ์วีออเซ่ดีจริงๆค่ะ ไม่ป่วยแล้วค่ะ ทานมาหกเดือนไม่ได้ไปหาหมอเลยค่ะ เมื่อก่อนเกือบเกือบทุกเดือนนะคะ อย่างหนูเดินทางบ่อยอะไปต่างประเทศอย่างเงี้ย ไปเจออากาศบ้านเขา ก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มป่วยไม่สบาย เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ถึงจะทำงานได้ บางทีนอนไม่พอนอนดึกอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่สบายแล้ว แต่พอได้ทานสมุนไพรวีออเซ่อาการเหล่านั้นหายไปเกือบหกเดือนแล้วค่ะ ขอบคุณอาอาจารย์ออสหรือกัปตันธนภัทรอยู่สุขนะคะ ที่แนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆให้ แล้วก็ขอบคุณบริษัทอยู่สุขค่ะ ที่มีผลิตภัณฑ์ดีๆให้เราทาน อ่าก็อยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจทานดูนะคะ ลองดูสักกระปุกหนึ่งไม่เสียหาย กระปุกหนึ่งก็เห็นผลค่ะ อาอาการอาการดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ก็ทานไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณบริษัทอยู่สุข ขอบคุณค่ะ